ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์เตรียมส่งผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบคดีที่ผู้ประกาศข่าวนั้นถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกติดตั้งแอปพลิเคชันก่อนที่จะดูดเงินสูญเงินไปกว่า หนึ่งล้านบาทค่ะ นางสาวปุณยมัยบ่ายคล้อยผู้ประกาศข่าวที่ตกเป็นผู้เสียหายของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ถูกดูดเงินไปกว่า หนึ่งล้านบาท หลังผู้ก่อเหตุทำทีเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดินให้ติดต่ออัปเดตข้อมูลภาษีที่ดินซึ่งเช้าวันนี้นางสาวปวีณามัยได้โพสต์เฟซบุ๊กสรุปเรื่องที่เกิดขึ้นอีกครั้ง ระบุว่ากลุ่มมิจฉาชีพบอกข้อมูลได้ถูกต้องหมดนะคะ ทั้งเลขโฉนดที่ดิน หน้าระวาง หน้าสำรวจ เลขที่ดิน เนื้อที่ และข้อมูลอื่นๆ จึงได้หลงเชื่อค่ะ พร้อมกับระบุว่าขณะที่โหลดแอปพลิเคชันก็จำที่มาไม่ได้ว่าโหลดมาได้อย่างไร พร้อมกับยืนยันนะคะว่าไม่ได้โหลดจาก Play Store รวมทั้งมิจฉาชีพก็ไม่ได้ส่งลิงก์มาให้ ไม่ทราบว่าเข้ามาในเครื่องได้อย่างไรและเข้ามาในช่วงตอนไหน แต่หน้าตาของแอปพลิเคชันเป็นโลโก้ของกรมที่ดินค่ะ เรื่องนี้พลตำรวจโทวรวัฒน์ วนครบัญชา ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ยืนยันก็สอดคล้องกันนะ
หรือสอทก็เปิดเผยนะคะว่าขณะนี้ทางตำรวจไซเบอร์นั้นได้รับทราบแล้วว่าผู้เสียหายเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน ที่สถานีตำรวจนครบาลภาษีเจริญ เบื้องต้นได้สั่งการให้ชุดตรวจสอบและวิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยี เข้าไปตรวจสอบรายละเอียดของคดีนี้แล้ว โดยเฉพาะเส้นทางการเงินซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการ ส่วนวิธีการของกลุ่มมิจฉาชีพที่ทำทีหลอกให้โหลดแอปของราชการที่ผ่านมาก็เคยแจ้งเป็นระยะระยะแล้วว่าไม่มีหน่วยงานราชการใดที่จะให้ติดตั้งและโหลดแอปพลิเคชันของตัวเองค่ะ
เป็นการเตือนทุกครั้งว่าแอปราชการเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีการให้โหลดแอปเนาะไม่มีการให้โหลดแอปอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ารายเนี่ยผมว่าเชื่อว่าทางกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยไปใช้เรื่องที่ดินซึ่งทางผู้เสียหายเองเนี่ยกำลังติดต่อเรื่องนี้อยู่พอดีเป็นความ ผมไม่รู้ว่าผู้ต้องหากลุ่มผู้ต้องหารู้ข้อมูลนี้หรือมันเป็นเป็นการจังหวะเวลาที่มันมันทำให้ผู้เสียหายเชื่อเป็นการจังหวะที่ผู้เสียหายเองเนี่ยต้องการติดต่อเรื่องที่ดินพอดีนะครับก็เขาก็เลยเรื่องเอาแอปที่ดินมา
ขณะเดียวกันสอทพบว่ามี หก หน่วยงานที่มักถูกนำไปแอบอ้างหลอกผู้เสียหายนะคะ ก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กรมที่ดิน สำนักงานประกันสังคม บริษัท Flash Express กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์และกรมบัญชีกลางค่ะ โดยล่าสุดนอกจากนางสาวปุญญมัยแล้วนะคะ ในห้วงเวลาใกล้เคียงกันก็ยังมีผู้เสียหายที่ถูกหลอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดิน ในลักษณะเดียวกันที่ได้ออกมาชี้แจงในรายการสถานีประชาชน แล้วก็สูญเงินไปราวๆหนึ่งล้านบาทเช่นเดียวกันค่ะ